สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุก สุขภาพดี และมีสาระ มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบบ่อยอันดับ 3 ในผู้หญิงไทย และอันดับ 4 ในผู้หญิงทั่วโลก แม้จะดูน่ากลัวและเป็นภัยเงียบที่ไม่มีสัญญาณเตือน แต่เราสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ เพียงการฉีดวัคซีน HPV ชนิด 9 สายพันธุ์ครับ และในวันนี้ในช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิชมน ภาคพินโย ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน HPV ว่าทำไมผู้หญิงทุกคนถึงควรฉีด ในช่วงหน้าเรามาหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไวรัส HPV คืออะไรเหรอครับอาจารย์
ค่ะสำหรับไวรัส HPV นะคะ หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Human Papilloma Virus นะคะ ไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นไวรัสที่สำคัญที่จะทำให้เกิดมะเร็งเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ค่ะ โดยเฉพาะหลักๆก็คือเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกนะคะ แล้วก็มะเร็งที่ช่องคลอดแล้วก็ปากช่องคลอดค่ะ และสำหรับในเพศชายก็ยังก่อให้เกิดเป็นพวกมะเร็งทวารหนัก หรือว่ามะเร็งที่อวัยวะเพศค่ะ จริงๆ แล้วนะคะไวรัสชนิดนี้เนี่ยมีความหลากหลายสายพันธุ์มากกว่า 100 สายพันธุ์เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับสายพันธุ์ที่จะก่อให้เกิดโรคหลักๆนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ 6 11 16 แล้วก็ 18 ค่ะ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ 16 และ 18 นะคะ จะเป็นสายพันธุ์หลักที่ทำให้เกิดในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกค่ะ
แบบนี้มันจะมีวัคซีนแบบเก่ากับแบบใหม่นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงเหรอครับ
อืม ค่ะสำหรับแต่ก่อนนะคะเรามักจะเคยได้ยินวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะจะมีชนิดแบบ2สายพันธุ์แล้วก็4สายพันธุ์นะคะซึ่งก็จะครอบคลุม เชื้อไวรัส HPV นะคะสายพันธุ์หลักๆก็คือ6 11แล้วก็16 18ค่ะแต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะคะประเทศไทยได้มีการนำเข้าวัคซีนชนิดที่เป็น9สายพันธุ์ค่ะซึ่งก็จะมีความสามารถในการป้องกันในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้กว้างขวางมากขึ้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยสายพันธุ์6 11 16แล้วก็18นะคะซึ่งก็จะเป็นสายพันธุ์หลักเดิมแล้วก็จะบวกเพิ่มมาอีก5สายพันธุ์ค่ะก็คือสายพันธุ์31 33 45 52แล้วก็58ค่ะซึ่งก็จะสามารถครอบคลุมในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้มากขึ้นค่ะ
อืมแบบนี้เราควรจะฉีดวัคซีน HPV เมื่อไหร่เหรอครับ
ค่ะสำหรับในเรื่องของวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะตามคำแนะนำของ ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะรวมถึงคำแนะนำขององค์กรต่างประเทศต่างๆนะคะก็แนะนำให้สามารถฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่อายุ 9 ถึง 45 ปีเลยนะคะโดยหากอายุไม่ถึง 15 ปีเนี่ยก็สามารถฉีดเป็นแบบ 2 เข็มได้นะคะโดย 2 เข็มนี้เนี่ยก็จะฉีดห่างกันที่ 0 เดือนแล้วก็ในเข็มที่2เนี่ยจะฉีดห่างกันที่ 6 ถึง 12 เดือนค่ะสำหรับคนที่อายุเกิน 15 ปีขึ้นไปนะคะก็จะแนะนำให้ฉีดเป็น 3 เข็มค่ะ3 เข็มก็คือฉีดวันนี้นะคะนับเป็นเดือนที่ 0 แล้วก็เดือนที่ 2 แล้วก็เดือนที่ 6 ค่ะ
แบบนี้วัคซีน HPV เนี่ยมันมีผลข้างเคียงหรือว่าข้อห้ามอะไรไหมครับอาจารย์
ค่ะสำหรับวัคซีน HPV นะคะก็ในเรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยค่ะโดยส่วนใหญ่คนไข้ที่ฉีดไปก็จะเป็นในลักษณะของอาการปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดนะคะหรือว่ามีไข้ต่ำๆแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะหายไปได้ภายในระยะเวลาประมาณวัน2วันหลังจากที่ฉีดค่ะสำหรับข้อห้ามเนี่ยเราก็จะมีข้อห้ามในคนไข้ที่มีประวัติเคยแพ้วัคซีนตัวนี้มาก่อนนะคะหรือมีประวัติการแพ้ยีสต์อย่างรุนแรงค่ะหรือว่าในคนที่ตั้งครรภ์นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าฉีดเข็มที่1ไปแล้วและในระหว่างที่รอฉีดเข็มที่2ที่3เนี่ยเกิดมีการตั้งครรภ์เราก็จะแนะนำให้หยุดการฉีดวัคซีนนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาฉีดอีกครั้งหนึ่งเมื่อหลังคลอดค่ะ
แล้วพอฉีดครั้งหนึ่งไปมันสามารถป้องกันได้ดีแค่ไหนหรือป้องกันได้มากแค่ไหนล่ะครับอาจารย์
อ๋อค่ะก็สำหรับประสิทธิภาพนะคะของวัคซีนตัวนี้เนี่ยเมื่อเราฉีดครบคอร์สแล้วเนี่ยในปัจจุบันตามคำแนะนำก็คือยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องฉีดซ้ำหรือว่ามีการ boost ไม่เหมือนกับพวกวัคซีนโควิดหรือว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราจะต้องมีการ boost นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยพอฉีดครบคอร์สครบ3เข็มแล้วเนี่ยก็คือสามารถอยู่ได้ยาวเลยในปัจจุบันการศึกษาก็คือคนที่ฉีดเข็มแรกๆเนี่ยเกิน10ปีก็ยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง boost ซ้ำค่ะนั่นก็หมายความว่าภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเขาเนี่ยยังคงสูงเพียงพอที่จะสามารถที่จะป้องกันโรคได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะการฉีดวัคซีนตัวที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ชนิด9สายพันธุ์นี้นะคะก็ยังมีประสิทธิภาพที่ดีครอบคลุมมากกว่าตัวชนิดที่เป็น รุ่นเก่านะคะก็คือ4สายพันธุ์ถ้าเทียบง่ายๆก็คือถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น4สายพันธุ์หรือว่าที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยสามารถป้องกันในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้ 70% แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่เป็น9สายพันธุ์เนี่ยค่ะสามารถป้องกันได้มากสูงถึง 90% เลยค่ะ
แล้วถ้าเทียบประสิทธิภาพเมื่อสมมติว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วกับคนที่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มาก่อนนะครับมันมีความแตกต่างกันยังไงไหมครับ
ค่ะก็โดยหลักการแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยโดยส่วนมากเขาก็จะไม่เคยที่จะได้รับการ expose ต่อตัวเชื้อไวรัส HPV มาก่อนเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนในคนกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าเพราะว่าเขายังไม่เคยได้รับการติดเชื้อสายพันธุ์ใดๆมาก่อนเลยนะคะแต่สำหรับคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ไม่ใช่ว่าฉีดไม่ได้นะคะก็สามารถฉีดได้เช่นกันค่ะเพียงแต่ว่าหากว่าผู้หญิงรายนั้นเนี่ยเคยได้รับการติดเชื้อตัวไวรัส HPV ในชนิดนั้นๆแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะป้องกันได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาเคยติดเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ที่6มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเราฉีดวัคซีนไปเนี่ยสายพันธุ์ที่6ก็จะไม่สามารถป้องกันได้แบบนี้เป็นต้นค่ะ
ในคนที่เคยฉีดแบบ2สายพันธุ์หรือ4สายพันธุ์ไปแล้วครับเราสามารถมาฉีดแบบ9สายพันธุ์ได้ไหมครับ
ค่ะ คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่มักจะเจอได้บ่อยมากเลยเพราะว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเคยมีประวัติการฉีดวัคซีนแบบ2หรือว่า4สายพันธุ์มาแล้วนะคะแล้วก็พอมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยก็อยากจะฉีดใหม่นะคะคำตอบก็คือสามารถฉีดได้นะคะก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราฉีดแบบ2หรือ4สายพันธุ์อย่างที่หมอเคยบอกไปเนาะว่ามันสามารถครอบคลุมในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้ประมาณ 90% แต่หากเราต้องการสมรรถนะที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถฉีดซ้ำได้ค่ะ โดยการฉีดซ้ำเนี่ยจะแนะนำให้ฉีดเว้นจากการฉีดแบบ 2 หรือ 4 สายพันธุ์ก่อนหน้านี้ค่ะ มาให้มีระยะห่างอย่างน้อย 1 ปีขึ้นไปค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณฉีดวัคซีนตัว 2 หรือ 4 สายพันธุ์มาแล้ว เกิน 1 ปีและอยากจะฉีดใหม่สามารถฉีดได้เลยค่ะ โดยในการฉีดใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องฉีดให้ครบคอร์สนะคะ ก็คือฉีดให้ครบทั้ง 3 เข็มเลย ก็จะสามารถป้องกันในเรื่องของ ไวรัส HPV ในส่วนที่เป็นสายพันธุ์อื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ
มะเร็งปากมดลูกนับเป็นมะเร็งที่สามารถทราบสาเหตุของการเกิดได้อย่างชัดเจนดังนั้นการฉีดวัคซีน HPV และการตรวจภายในอย่างสม่ำเสมอ สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งตรงนี้ได้ครับในวันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงณิชมน ภาคภิญโญ ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาพบกับช่วงหน้าในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่เราจะนำคำถามจากศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันในวันนี้มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ
อายุ 30 ปี ตั้งครรภ์ 38 สัปดาห์ 5 วันค่ะ ตรวจพบเชื้อราในช่องคลอด ใช้คาเนสเทนแบบเหน็บ 6 วัน ตอนนี้ยังมีตกขาวสีเหลืองค่อนข้างเยอะตอนเช้าและก่อนนอนอยู่เลยค่ะ คันนิดๆเวลาที่ตกขาวออกมา รบกวนขอคำแนะนำค่ะ 1. ควรใช้คาเนสเทนเพิ่มอีก 6 วันไหมคะ 2. ถ้ายังคงตกขาวมีเชื้อราอยู่สามารถคลอดธรรมชาติได้ไหมคะ ความเสี่ยงที่ทารกจะติดเชื้อราระหว่างคลอดธรรมชาติมีมากแค่ไหนคะ
สามารถคลอดทางช่องคลอดได้ค่ะ แพทย์ควรให้การสวนล้างช่องคลอดก่อนที่จะทำการคลอด และอาจจะรักษาเพิ่มเติมในช่วงนี้ถ้ายังไม่คลอด โดยการสอดยาทางช่องคลอดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ที่หัวคิ้วเคยเป็นสิวแล้วไปบีบมันออก จากนั้นก็เป็นแผล แล้วก็เริ่มเป็นเนื้อปูดๆ ต้องรักษาอย่างไรครับ ผ่าออกอย่างเดียวหรือเปล่าครับ หรือหายาทาจะสามารถยุบได้เอง
อาจต้องผ่าตัดออกหรือจี้ออกค่ะ ศัลยแพทย์ตกแต่งหรือแพทย์ผิวหนังดูแลได้ค่ะ ทายาไม่น่าจะยุบได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
เพศหญิงอายุ 22 ปี อาชีพพี่เลี้ยงสุนัข มีอาการเวลางอนิ้วแล้วเจ็บค่ะ อยากทราบว่ามีโอกาสหายเองได้ไหม วิธีรักษาเบื้องต้นต้องทำอย่างไรบ้าง
อาจเกิดจากเอ็น กินยาแก้ปวดตามอาการก่อน ลองพักการใช้งานบ้าง ถ้าเป็นมากแนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดค่ะ
ลูกสาวคลอดก่อนกำหนดและเจาะคอ ตอนแรกใส่เป็นท่อพลาสติกค่ะ ต่อมาหมอเปลี่ยนเป็นท่อเหล็กให้ค่ะ พอเปลี่ยนเป็นท่อเหล็กเหมือนมีสนิมขึ้นตรงท่อเหล็กชั้นในและชั้นนอก คุณแม่กังวลไม่กล้าใส่เข้าไป และพอนำท่อออกมาทำความสะอาด เหมือนลูกสาวจะหายใจโล่งกว่า พอใส่คืนเข้าไปมีเสียงฝืดๆ เหมือนลูกสาวหายใจไม่สุดเหนื่อย อยากสอบถามว่าท่อพลาสติกกับท่อเหล็กต่างกันอย่างไรและแบบไหนดีกว่าคะ
ท่อเหล็กมีข้อดีคือสามารถล้างทำความสะอาดได้ค่ะ ในขณะที่ท่อพลาสติกทำไม่ได้ ส่วนเรื่องสนิมที่ท่ออาจจะต้องลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแลค่ะ ว่าควรจะเปลี่ยนท่อหรือไม่ และคงต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเหมือนกันค่ะ เรื่องหายใจไม่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ใช้คอนแทคเลนส์ที่แช่ด้วยน้ำยาหมดอายุ ด้วยความที่ไม่รู้ ได้ใส่คอนแทคเลนส์ไปประมาณ 6-8 ชั่วโมง จะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
การใช้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ที่หมดอายุ จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ตาได้ค่ะ ถ้าคนไข้หยุดการใช้แล้วอาจสังเกตอาการค่ะ ถ้ามีตาแดง มีขี้ตา หรือมีการระคายเคืองตามาก ตามัวลง ให้มาพบจักษุแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ก็ครบแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมาสอบถามในวันนี้ และหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งมาสอบถามได้ที่ www.sirirajonline.net และผมและทีมงานจะไปหาคำตอบจากคุณหมอศิริราชที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมาให้คำตอบนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีและมีสาระ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ